สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมรีวิวสวยๆนะคะ จากทางร้านTUM Auto Shop นะคะ เป็นชุดแต่ง D-Max นะคะ 2020 ค่ะ วันนี้มาจัดเต็มระบบเลยนะคะ ชุดนี้จะมีทั้งหมด 15 ชิ้นด้วยกันนะคะ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะคะ แล้วก็จะมีครอบกระจกหน้านะคะ สองข้างเลย แล้วก็สปอยเลอร์ค่ะ แล้วก็ตรงครอบเสาวิทยุหล่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็รับมากับตัวครอบกระจังหน้านะคะ บนล่างนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบตัดสีแดงนะคะ มีดำตัดสีแดงนะคะ เพิ่มลูกเล่นเพิ่มดีไซน์ให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีคิ้วตัวยูใต้กระจังแบบนี้นะคะ รับกันได้อย่างลงตัวนะคะสำหรับรถลำนี้นะคะ เป็นรถ 2020 สีขาวรุ่นแคปนะคะ นี่ชุดติดตั้งสเกิร์ตนะคะ รับกับชุดล้อแม็กนะคะ ชุดทรงของลูกค้าที่จัดมาได้อย่างลงตัวเลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย อันนี้สเกิร์ตหน้านะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ วัสดุชิ้นงานเป็นงานพลาสติก ABS นะคะ เกรด A นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ติดตั้งสนิทเข้ารูปทุกจุดนะคะ ใช้กาว 3M แท้ ยางรองสเกิร์ตแท้ในการติดตั้งนะคะ งานสีเป็นสีระบบ 2K นะคะ ก็จะติดตั้งแบบนี้เลย สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ รถรุ่นนี้เป็นรถตัว LDA นะคะ กระจกของเขาก็จะเป็นไฟนะคะ สำหรับครอบกระจกก็จะเว้าไฟแบบนี้นะคะ สวยๆเลย หล่อเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตข้างนะคะ รับกับชุดแม็กนะคะ มีสีดำนะคะ ตัดเส้นแดงนะคะ ลงตัวเลยนะคะสำหรับลำนี้ค่ะ อันนี้เป็นสเกิร์ตข้างนะคะ สเกิร์ตข้างก็จะมี2ชิ้นนะคะ มีชิ้นยาวกับชิ้นสั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถระบุรุ่นรถของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ว่ารถเป็นรุ่น4ประตูหรือแคปนะคะ แล้วก็เป็นรุ่น LDA หรือว่าเป็นตัวธรรมดานะคะ เราก็สามารถแยกตรงนี้นะคะ สำหรับตัวแยกก็จะแบบมีครอบกระจกนะคะ ที่จะไม่เหมือนกันครอบกระจกสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็สเกิร์ตข้างนะคะ ที่จะไม่เหมือนกันเลย อันนี้เป็นสเกิร์ตหลังนะคะ สเกิร์ตหลังก็จะมีสเกิร์ตหลังซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะมีแผ่นปิดท้ายค่ะ แบรนด์แท้นะคะ S Sporty ค่ะ สวยๆ นี่ หล่อเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์ของแบรนด์ S Sporty ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดรับกับชุดสีรถนะคะ สวยลงตัวนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม.14 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านTUM Auto Shop ด้วยนะคะ รอๆค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นครอบเสาวิทยุนะคะ สีดำนะคะตัดเส้นแดงนะคะ รับกันเลยนะคะ กับขอบกระจกนะคะ แล้วก็ลงมาแบบนี้เลย สวยลงตัวค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับลำนี้ สวัสดีค่ะ